The Sims สี่ เพิ่มสกินโรคด่างขาว สร้างความหลากหลายให้ชาวซิม แม้ก่อนหน้านี้จะมี mod ที่ทำให้สามารถสร้างชาวซิมที่มีผิวแบบด่างขาวได้ แต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ mod แล้ว เพราะ The Sims สี่ ได้มีการประกาศเพิ่มสกินโรคด่างขาวอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งก็จะทำให้ชาวซิมแต่ละคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากยิ่งขึ้น โดยสำหรับวิดีโอโปรโมทเนื้อหาเกมใหม่นี้ ได้มีการใช้ซิมที่มีต้นแบบมาจากวินนี่ฮาโล นางแบบดังระดับโลกที่ยอมรับในโรคด่างขาวบนตัวเธอ และเดินทางสู่จุดสูงสุดในวงการนางแบบได้สำเร็จ จากการที่ได้ขึ้นเป็นนางแบบวิกตอเรียซีเคร็ตในปี สองพันสิบแปด แม้กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เธอจะต้องต่อสู้กับความไม่มั่นใจ ความรู้สึกด้อย จากอาการโรคด่างขาวบนตัวเธอ ที่ทำให้คนรอบข้างไม่ยอมรับ หวาดกลัว และกลั่นแกล้งเธอมาตั้งแต่เด็กๆ ทั้งที่อาการด่างขาวก็ไม่ใช่โรคติดต่อ และไม่ได้เป็นอันตรายต่อตัวเธอเอง หรือว่าผู้อื่นแต่อย่างใด โดยสกินด่างขาวที่อัปเดตใน The Sims สี่ ครั้งนี้ เราสามารถเลือกตำแหน่งของรอยด่างขาวได้ ทั้งบนใบหน้า ลำตัว แขน และขา โดยสีของรอยด่างก็จะเปลี่ยนไปตามสีผิวของตัวซิมเองด้วย และรอยด่างสามารถใส่ได้ในซิมทุกช่วงวัย หากใส่ตั้งแต่ในซิมช่วงวัยทารก รอยด่างก็จะขยายตามช่วงวัยจนไปถึงวัยชราด้วย ถึงแม้ว่านี่จะเป็นแค่การอัปเดตในเกม แต่ก็หวังว่าจะสามารถส่งต่อการยอมรับความหลากหลาย การยอมรับตัวเอง และการเห็นใจผู้อื่นในวงกว้างได้ เพราะนี่คือสิ่งที่จำเป็นในการสร้างสังคมที่น่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในโลกของเกม หรือว่าโลกแห่งความเป็นจริงก็ตาม